สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หางานสมัครงานกลับมาพบกับเจนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะเจนมีตำแหน่งงานนะคะ เป็น พนักงานรักษาความสะอาดหรือว่าตำแหน่งแม่บ้านนั่นเอง รับจำนวนมากสนใจรีบสมัครกันเลยมาฝากกันค่ะ ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เจนด้วย ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็เช่นเดิมนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เจนด้วยนะคะ วันนี้เองเจนก็ได้นำตำแหน่งนะคะ ประกาศรับด่วนรับสมัครพนักงานจำนวนมาก บริษัทรักษาความปลอดภัย Doing Well and Facility Services จำกัดนะคะ ประกาศรับสมัครพนักงานรักษาความสะอาด ประจำพื้นที่บางขุนเทียนจำนวน 7 อัตรา แล้วก็ประจำพื้นที่บางนาอีก 5 อัตรา คุณสมบัติของผู้สมัครในครั้งนี้นะคะ ขอ คนที่สัญชาติไทย เพศหญิงนะคะ อายุตั้งแต่ 30 ปีถึง 45 ปี พูดอ่านออกเขียนได้ เงินออกนะคะ ทุกวันที่ 3 และวันที่ 18 ของเดือน โอนผ่านบัญชีธนาคารค่ะ อันนี้เป็นคุณสมบัติคร่าวๆนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากไปสมัคร ก็ลองไปสมัครกันดู มีพื้นที่ให้ประจำอยู่ 2 ที่นะคะ มีพื้นที่ของบางขุนเทียนแล้วก็บางนาค่ะ เอกสารที่ใช้ในการสมัครสำหรับใครที่สนใจอยากสมัครนะคะ ต้องเตรียม 1. บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริง สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาวุฒิการศึกษา สำเนาเอกสารการเปลี่ยนชื่อหรือนามสกุลนะคะ หรือว่าสำเนาทะเบียนสมรสไปด้วย กรณีเปลี่ยนชื่อหรือนามสกุลทุกกรณีเลยค่ะ ให้เตรียมเอกสารเป็นสำเนาไปด้วยนะคะ ใครที่สนใจอยากสมัครตำแหน่งนี้นะคะสำหรับตำแหน่งพนักงานรักษาความสะอาดทั้งบางขุนเทียนแล้วก็บางนานะคะ เดี๋ยวเจนทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ที่ใต้คลิปให้ สามารถเข้าไปดูที่ใต้คลิปแล้วก็โทรติดต่อ เน้นนะคะให้โทรในเวลาทำการเท่านั้นในวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ตั้งแต่ 8 โมงเช้าไม่เกิน 5 โมงเย็น เจนเห็นหลายคนยังมีการทักไลน์หาเจนบางทีเที่ยงคืนยังทักมาหาเจนอีกนะคะ อันนี้ถ้าเจนให้ไลน์ของทางบริษัทไป ถ้าไปทักหาเขาเที่ยงคืนระวังเขาบล็อกไลน์ไปด้วยนะคะ อันนี้ก็ระมัดระวังด้วยสำหรับเบอร์โทร ก็ให้โทรไปในเวลาทำการค่ะ เพราะไม่เช่นนั้นเจ้าหน้าที่อาจจะบล็อกเบอร์คุณได้นะคะ สำหรับเบอร์โทรติดต่อนะคะ เจนทิ้งไว้ที่ใต้คลิป สามารถเข้าไปดูที่ใต้คลิปกันได้ หรือใครต้องการให้เจนหางานประเภทไหน ตำแหน่งไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกเจนได้ ถ้ามีก็จะรีบนำมาอัปเดตให้ทันทีเลยค่ะ สามารถคอมเมนต์ได้เช่นเดิมนะคะ ถึงเจนจะไม่ได้ตอบคอมเมนต์ แต่ว่าเจนอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ แล้วก็เก็บรวบรวมงานมาอัปเดตให้เรื่อยๆค่ะสำหรับวันนี้เจนเองต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ